ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ มื้อนี้เรามาพาเบิ่งเห็ดบดนะคะ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดหน้าไข่ นี่ ดอกหนึ่งค่ะ เก๋หรือยัง ดูดอกงามค่ะ นี่ ดอกแรกแหกมานของเรา เห็ดหน้าไข่ นี่ค่ะ ให้พอเจลได้แม่เนาะมาเนี่ย นี่ ค่ะตัวนี้เราก็เจอเห็ดหน้าไข่อีกหนึ่งดอก นี่ ได้สองดอกแล้วค่ะ นี่ พอเจลไหม สองดอกแล้ว นี่หนึ่งดอก โอ้พอแล้วค่ะ แก่แล้วเสียดายตัวนี้เราก็เจออีกหนึ่งดอกค่ะ เจอดอกที่สามแต่ดอกที่สองเอาไปได้นะคะ แก่ โอ้อยู่นู่นอีกหนึ่งดอก งามๆเลยค่ะดอกนี้ ว้าวได้พอแจวละตรงนี้ แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอก ว้าวโชคดีนะคะมื้อนี้ ได้เห็นนักคายไปแจวแล้ว ได้สามดอกแล้วค่ะ นี่ งามๆเลย นี่ตอนนี้เราก็อยู่ป่าเห็ดตะไคอีก บุ้งหนึ่งนะคะ ป่านี้เห็ดตะไคออกเล็กครั้งเล็กๆนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนานะคะตอนนี้เราก็เจอ แล้วหนึ่งดอก อันนี้ดอกที่สี่ เราเจอ ดอกที่ห้าแล้วค่ะแต่อันนี้ดอกที่สี่เอาได้บ้านอ โอ้ เอาให้เป็นเชือกแล้วกันนะคะ ตกใจไส้เดือน นี่ได้จีนะคะ ก็ไปบึงจอมปลวกน้อยๆนะคะอุ๊ยเจออีกแล้ว หนึ่งดอก กับหนึ่งจี้ นี่ ค่ะ พอเจลอยู่มานี่ อันนี้ดอกสวย กับอีกจีนะคะ นี่ออกจอมปลวกเลย ว้าวนี่ นี่เราก็ได้ได้เติบแล้วนะคะ เห็นไข่ค่ะ ก็เจออีกหนึ่งดอก เก็บไปได้แล้วค่ะดอกนี้ แอบซ่อน เขียวเขียวเลย เขียวดีจัง แก่ไหมโอ้ยังไม่แก่ได้ วันนี้ก็ได้พอแจวอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้เขาก็พอคุณให้ปลดนะคะ ไปเบิ่งกัน เธอเลยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วซึ่งเห็น วันนี้เขาก็ได้เห็ด เห็ดไข่พอแจวอยู่ค่ะ นี่เห็ดบด โอ้ แก่แล้วมั้ง ดูสิ แก่ไหม แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว เห็ดบดแก่ค่ะ นี่ แก่แล้ว มาเบิ่งเห็ดคอนเห็ดบดค่ะ ปาดเฮาเบิร์ด โอ้ เสียดายค่ะ โอ้เยอะมาก เฮาเบิร์ดแล้ว เมื่อนั้นหน้าก็บอกมาเบิ่ง นี่ค่ะข้อนี้ ปาด ไม่ได้ค่ะ เป็นเฮาเบิร์ดแล้วค่ะ จะเก็บไปอยู่ นี่พื้นเรื่องไปละ เกินหมดเลย ดูนี่ค่ะ ให้มาเบิ้ง แก้หมดเลย เสียดายค่ะ แก้หมด เขาเบิด เจอกันเมื่อสาย ดูค่ะ สายเกินไปแล้ว หลายค่ะ มันมีให้มาเบิ้ง เมื่อวานนี้ใครเลยก็ประมาค่ะ ถ้ามาเมื่อวานนี้บอกแกปั่นนี้ค่ะ เก็บหมด เสียดาย มารอบนั้นบ่หัน ได้ออกไล่ เก็บหมด เจอกันเมื่อสาย เบิ่งค่ะได้กันนะคืนกระตา ที่เดียวแต่ว่า เสียดายค่ะแกละ ค่ะตอนนี้เขาก็ไปเบิ่งเห็ดบดค่อนเก่านะคะที่ไทยเลยเคยเก็บ รอบแรก ตอนนี้ก็ออกอยู่ค่ะ ออกอยู่ แต่น่าแก่แล้วนะคะ นี่น่าจะออกรอบเดียวกับขอนนั้น แก่แล้วค่ะ โอ้เสียดาย นี่ แก่ไปเลย เสียดายมาก โอ้ย เก็บ นี่ให้มาห้าที่ นี่ออกรอบสอง นี่ออกรอบสองค่ะแต่ว่ารอบนี้เรามาสายเกินไป ได้ดอกแก่ นี่เราก็เจอเห็ดตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ อยู่เปรี้ยวโอ้เน่าละ ค่ะสำหรับเห็ดเขาก็ได้สำนี้ค่ะเมื่อนี้เขาก็ได้เห็ดบดเท้านะคะ แล้วก็เห็ดละไข่พอเจลอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าได้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมคอยเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ